ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อคือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นทั้งห้าเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือตัณหาอันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลิน มักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ กามตัณหา ตัณหาในกาม ภวตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น วิภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือความดับสนิท เพราะความจางคลายดับไป โดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเอง ความสลัดลงเสีย ความสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยถึงซึ่งตัณหานั้นเอง อันใด ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือ หนทางอันประเสริฐประกอบด้วยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ความดำริถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดจาถูกต้อง สัมมากัมมันตะ การงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพถูกต้อง สัมมาวายามะ ความเพียรถูกต้อง สัมมาสติ ความระลึกถูกต้อง สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์
ครับนี่คือสิ่งที่อยากทุกท่านนะครับท่านได้สดับธรรมะพระเจ้าเพียงบทเดียวนะครับจะประกอบด้วยประโยชน์และความสุขตลอดกาลนานนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับครับขอท่านสุรัตน์